สวัสดีครับมาพบกับผมอีกเช่นเคยครับทีเด็ดบอลวันนี้บอลสกอร์สูง ครึ่งแรกนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผม อาจะ มาคัดให้นะครับก็มีทั้งหมด ที่ผมจะให้เน้นๆก็มีอยู่หนึ่งคู่นะครับผม ก็คือคู่สี่ทุ่มครึ่งนะครับแต่ ที่ผมคัดมาสี่คู่เนี่ยเป็นคู่ที่ ผมมั่นมั่นใจที่สุดแล้ว ก็เรามาดูกันในคู่แรกก่อนนะครับสำหรับคู่แรกเนี่ยเป็นลีกของไซปรัสนะครับผมเตะสี่ทุ่มครึ่งนะครับ เอ เอ A เอ อี พี ปาฟอสนะครับเจอกับโอโมเนีย เอฟ ซี นะครับคู่นี้ครับ สกอร์สูงเต็มเวลาเปิดมาที่สองลูกครึ่งนะครับสกอร์สูง ครึ่งแรกเปิดมาที่หนึ่งลูกนะครับคู่นี้ครับเปิดเกมมาครับห้านาทีใส่สกอร์สูงครึ่งแรกที่ครึ่งควบลูกได้เลยนะครับ เรามาดูคู่ที่สองนะครับคู่นี้เป็นสามคู่หลังนี่เป็นคู่ที่ แถมให้นะครับผม แต่ก็เน้นได้ทุกคู่นะครับ คู่ที่สองนะครับ ลีกของนอร์เวย์นะครับผมเตะห้าทุ่มนะครับผมอาเลซุน เอฟ ซี นะครับเจอกับเฮาเกซุนนะครับ คู่นี้สกอร์สูงเต็มเวลาเปิดมาที่สามลูกแล้วไหลลงไปเหลือสองลูกครึ่งควบสามแล้วนะครับ สกอร์สูงครึ่งแรกนี่เปิดมาที่ลูกควบตอนนี้คือไหลลงมาที่หนึ่งลูกแล้วนะครับ เปิดเกมมาครับผมรอสกอร์สูงครึ่งแรกไหลลงไปที่ครึ่งควบลูกใส่ได้เลยครับผม มาดูคู่ที่สามนะครับลีกรัสเซียนะครับผม เตะห้าทุ่มเท่ากันนะครับผม เอฟ ซี ชายก้านะครับเจอกับ วอลก้านะครับผม คู่นี้ครับสกอร์สูงเต็มเวลาเปิดมาที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับสกอร์สูงครึ่งแรกในเปิดมาที่ครึ่งควบลูกนะครับคู่นี้ใส่ได้เลยครับผม อ่าหรือว่าจะรอที่ราคาครึ่งครึ่งลูกก็ได้นะครับ สกอร์สูงครึ่งแรกใส่ได้เลยครับ คู่นี้ครับเตะ อ่าเตะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวสักครู่นะผมดูก่อนว่ามันเตะกี่ทุ่ม เตะตีหนึ่งนะครับคู่สุดท้ายนะครับ เอฟ ซี นะครับ แอตตานะครับเจอกับสเตอัวบูคาเรสต์นะครับ คู่นี้ครับสกอร์สูงเต็มเวลาเปิดมาที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับ สกอร์สูงครึ่งแรกในเปิดมาที่ ครึ่งควบลูกนะครับผม คู่นี้นะครับ เปิดเกมมาครับเล่นได้เลยครับ หรือรอรอให้สกอร์สูงครึ่งแรกเปิดมาแล้วมันไหลลงมาครึ่งควบลูกเราใส่สกอร์สกอร์สูงเต็ม อ่าครึ่งแรกได้เลย สี่คู่นะครับแต่ว่าที่ อ่าถ้าผมจะเลือกให้เน้นๆคู่เดียวก็หมายถึงว่า ผู้ที่ติดตามจะเล่นคู่เดียวก็แนะนำคู่สี่ทุ่มครึ่งนะครับ แต่อีกที่สามคู่นี่คือก็เล่นได้ทุกคู่นะ มีสกอร์ทุกคู่นะครับผม เมื่อคืนนี้พลาดนะครับผมคู่สุดท้ายครับสองคู่แรกมาดีแล้วคู่สุดท้าย แซมล็อกโลเวอร์ไม่ยิงเลยครับเจ็บครับผมวันนี้มาแก้คืนนะครับ อขอโทษผู้ที่ติดตามนะครับ ก็ดูสถิตินะครับ <coughs> ไปเร็วๆนะครับวันนี้ อ่าเรามาดูนะครับ เมื่อเจอกันนะครับผม นัดที่เจอกันมา ห้านัดล่าสุดนะครับ นัดล่าสุดนี่ <coughs> เสมอกันไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็มาเป็นทางฝ่ายของ เอ เอฟ พี ปาฟอสนะครับที่ชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็น เอ อี พี ปาฟอสเป็นฝ่ายชนะอีกนะครับผม ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ไปทาง อ่าปาฟอส ไปเยือนครับก็สามารถชนะได้สี่ประตูต่อสองนะครับ นัดสุดท้ายนัดที่ห้าครับผม เป็นทาง <coughs> โอโมเนียนะครับที่เป็นฝ่ายชนะสามประตูต่อศูนย์นะครับ เรามาดูนะครับสถิติครับห้านัดล่าสุดนะครับผม มีสกอร์ทุกนัดนะครับผมมีสกอร์ทุกนัดนะครับ ย้ำว่ามีสกอร์ทุกนัดนะครับผม มาดูทีมเยือนครับ ทีมเยือนครับนัดล่าสุดนี้เสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ แต่ สามนัดล่าสุดนี่ ชนะสามประตูต่อศูนย์แล้วก็ <coughs> ชนะสองประตูต่อศูนย์แล้วก็ชนะสามประตูต่อศูนย์ ก็สถิติดูจะย้อนแย้ง ในการให้ทีเด็ดนะครับแต่ก็สามารถเล่นได้ครับคู่นี้ครับเป็นคู่ที่ผมมั่นใจมากที่สุดละนะ แต่อีกสามคู่นะเล่นได้เหมือนกันนะครับเล่นได้ครับมีสกอร์ครับผม อ่ามาดู คู่ที่สองบ้างครับ เจอกันมาครับ ห้านัดล่าสุดมีสกอร์ทุกครั้งครับ นะครับเป็นทาง อาเลซุนนะครับที่ เอ่อเฮาเกซุนนะครับที่ชนะอาเลซุนไป ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์แล้วก็เป็นทางเฮาเกซุนนะครับที่ บุกไปชนะ อาเลซุนหนึ่งประตูต่อศูนย์ แล้วก็เสมอกันสามประตูต่อสามนะครับแล้วก็เป็นทางเฮาเกซุนนะครับที่ชนะด้วยสามประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วก็เป็นทางทางเฮาเกซุนนะครับที่ชนะด้วย สามประตูต่อหนึ่งคู่นี้นะครับเป็นทางฝ่ายของ เฮาเกซุนนะครับที่ทำได้ดีมากกว่าครับส่วนมากจะเก็บชัยชนะ ทุกนัดเลยครับแทบทุกนัดเลยครับผม เรามาดูครับ สถิติครับ ห้านัดล่าสุดครับมีสกอร์ทุกนัดครับผมมีสกอร์ทุกนัดเลยนะครับอ่า การันตีได้ว่า บอลคู่นี้มีสกอร์ครับ ทางฝั่งของฮาวเกซุนครับ ส่วนมากจะบุกไปเสมอครับผม เสมอบ้างแล้วก็ชนะบ้างแล้วก็แพ้บ้างครับผม อืม วันนี้ผมไปเร็วหน่อยนะ พอดีรีบไปทำธุระครับ อ่า เอฟ ซี ชายก้าครับเจอกับวอลก้าครับผม คู่นี้ครับ อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงครับ คู่นี้นี่ยังไม่เคยเจอกันหรือเปล่าครับตอนนี้ ยังไม่เคยเจอกันครับอ่ามาดูได้เป็นทาง เอฟ ซี ชายก้าครับ นัดล่าสุดนี่แพ้กับคีย่าคิวย่าไป ศูนย์ศูนย์ประตูต่อสาม แล้วก็ แพ้ให้กับอาราเนียศูนย์ประตูต่อสาม เสมอกันกับอาราเนียสามประตูต่อสามเสมอกันกับ ยูโรเซ่หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็เสมอกันกับอาแวนการ์ดครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ อ่าเรามาดูทางวอลก้าวอลก้านี่ก็ นัดล่าสุด ห้านัดล่าสุดนะครับบุกไป อ่าแพ้ให้แก่ เอส เค เอ ครับ คาบาลอฟสกี้นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วก็แพ้บันติก้า สองประตูต่อศูนย์นะครับ สามารถชนะส สปา ตักนานซิกได้สี่ประตูต่อศูนย์และสามารถชนะ อ่า เอส เค เอ ลอสตอปสามประตูต่อหนึ่ง ชนะคุสบาเมคอฟครับ ศูนย์ประตูต่อสองครับ มาดูคู่ดึกของเราครับ เอฟ ซี แอตตานะครับเจอกับสเตอัวบูคาเรสต์นะครับ นัดล่าสุดนะครับเจอกันมา ทางเป็นทางแอสตานะครับที่ชนะสเตอัวบูคาเรสต์ด้วยสามประตูต่อสองนะครับ อ่าส่วนมากก็คือทุกนัดมีประตูทุกนัดนะครับผม เรามาดูแอสตา ในบ้าน ห้านัดล่าสุดนี้ก็คือ มีสกอร์สี่นัดนะครับผมเป็นสกอร์สูง สามนัดนะครับผมจะเป็นสกอร์ต่ำหนึ่งนัดแล้วก็ไม่มีประตูเลยหนึ่งนัดนะครับ ทางสเตอัวบูคาเรสต์ครับส่วนมากก็คือ อ่า นัดแรกนัดล่าสุดเลย ที่ไปเจอกับการ์ดเมตาเมตานะครับก็คือชนะไปได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็ชนะเซฟซี่หนึ่งประตูต่อศูนย์แพ้ให้ตักทาง ซี เอส คา อีโอวาไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็แพ้ให้ทางแอตตา สามประตูต่อสองนะครับ นัดล่าสุดที่เจอกันมาก็คือแพ้ให้ทางแอตตานะครับผม แล้วก็มาชนะดีนาโมบูคาเรสต์สามประตูต่อศูนย์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ วันนี้เป็นวันที่ผมมั่นใจมากที่สุดแล้วครับว่า จะมีสกอร์ทุกคู่นะครับจะกลับมาเก็บสถิติ ที่เคยทำมา สูงสุดคือสิบเก้าวันนะครับที่ไม่ตายเลย ก็ วันนี้ก็ตั้งใจคัดมาให้ทุกๆคน ได้ติดตามกันนะครับวันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม การันตีได้ว่า บวกแน่นอนครับทุกคู่ครับผม สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับผมจะ ทำคลิปดีๆมาให้ติดตามแบบนี้อีกนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ